ทะแดสวัสดีค่ะน้องเบสเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์แฟนเพจของเรานะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์ได้ที่แฟนเพจ No Name Gaming ที วี นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ สามารถกดที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะพวกผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิปนี้มาดูเกมที่ฟอร์มยักษ์ที่สุด ในวันที่ <laughs> ใช้คำว่าใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวก็ วันที่ ห้า วันที่ หก นะครับ ตุลาคมนะ ก็เป็นเกม Super Robot War ภาค Cross Omega นะครับ ก็เป็นภาคแรกในมือถือนะของซีรีส์ Super Robot War นะ ซึ่งจริงๆเกมนี้ก็ค่อนข้างโด่งดังอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายมากนะฮะ เล่นกันมาตั้งแต่สมัยเครื่องเกมบงเกมบอยเลยนะฮะ ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ลงในมือถือนะครับ ก็เกมจะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เราเคยเล่นอีกต่อไปแล้วนะ มันจะเปลี่ยนแนวเรียบร้อยกลายเป็นแนว อาร์ พี จี ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่แนววางแผนและการต่อสู้ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ Tower Defense นะครับ ก็เราต้องคอยควบคุมกันดั้มเนี่ยสู้กับฝ่ายศัตรูที่ออกมาเป็น wave นะครับ ก็ค่อยๆออกมาทีละตัวสองตัวอะไรเงี้ย ก็อย่าให้มันไปถึงยานแม่ของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่ารูปรูปแบบมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไปเล่นเลยดีกว่าแล้วกันนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงถูกใจคอ Super Robot War ภาคก่อนๆไหมก็ไปดูกันนะฮะ เริ่มเกมมาเลยนะ เจอข้อตกลงนะครับ ก็กดปุ่มเขียวไปครับ แล้วก็นี่โลโก้นะฮะข้างหลังก็เป็นดาวอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังชนกันก็สวยงามดี ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ <laughs> ว่าไปนั่นนะอ่ะสำหรับคนที่ย้ายเครื่องมาอ่าใครที่ไม่เคยดูคลิปของทางเราเนี่ย ก็อธิบายให้ฟังสั้นๆ คือการย้าย ไอ ดี ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่รูปแบบเท่านั้น ซึ่งรูปแบบส่วนใหญ่ที่สุดคือจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นการสร้างรหัสแล้วมาใส่รหัสนะครับสำหรับการสร้างเนี่ยมันจะอยู่ในเกม เดี๋ยวขอติดไว้ก่อน อันนี้คือเราตอนใส่ก่อนละกัน สมมุติว่าเรามีรหัสแล้ว นะครับ ย้ายเครื่องไปอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วทำการย้ายเครื่องไปก็มากดที่เมนูนี้นะครับ ก็จะมีการให้ใส่ ไอ ดี กับ Password นะครับ เท่านั้นเองนะเท่านั้นเองนะก็ใส่เสร็จปุ๊บกดโอเค มันก็จะโอนข้อมูลให้เราเรียบร้อยนะครับ นั่นคือการใส่นะครับ การสร้างก็เดี๋ยวต้องติดตามครับว่าในเกมนี้มันจะไปอยู่ที่เมนูอะไรนะ เอาล่ะก็อ่านี่โอเปอเรเตอร์อ่านว่าอะไรนะโอริว <laughs> น่ารักเลยครับ แล้วก็บาลักกักมากใช้คำนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็สอนเรื่องของการอ่า battle นะฮะอ่าก็ใครจะ skip ก็ skip ใครจะสอนก็ให้มันสอนไปนะครับ ผมก็ให้มันสอนแล้วกันเนาะ อ่าก็มีการดาวน์โหลดเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็สามารถสั่งให้ดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ผมยังโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อที่จะใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปลองโหลดให้เสร็จดูนะครับ แล้วก็จะพิมพ์ข้อความไปที่ใต้คลิปกันละกันว่า สรุปมันใช้ทั้งหมดกี่เมกนะครับ และแน่นอนว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตาม patch ที่มี มีกันดั้มหรือว่ามีหุ่นยนต์ตัวใหม่มา มันก็จะเพิ่มนะครับ ก็นั่นแหละ เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ มีการดาวน์โหลดนะ ก็ ดาวน์โหลดไม่นานนะครับสำหรับ Battle Simulation นะมาจิน เก้า แซด นะครับตัวแรกที่เราได้มาทดลองนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เขาสอนนะครับก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับจริงๆกดเลื่อนไปตีศัตรูอย่างนี้ก็ได้นะแต่มันจะค่อยๆสอนเราไง <laughs> ไม่อะไรก็ทำตามที่มันสอนไปก็แล้วกันนะครับ skip ได้นะ skip คือ skip บทพูดนะฮะ อันนี้อะไรต่ออ่าเลื่อนมา ไป จริงๆตรงนี้จะเป็นยานแม่ของเรานะแต่มันยังไม่โผล่ไงไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปมีใช้สกง skill ด้วยนะเออนี่ก็คือจะเป็นพลังจิตเนาะ อ่า ชนะแล้วนะมาจินก้าเก่งอยู่แล้วครับอ่ะ แล้วก็เวลาสู้ๆอยู่เนี่ยฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะมีแบบผลึกอะออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับอ่าท่าไม้ตายของมาชินก้าตัวนี้ก็คือจะเป็น Best Fire นะอันนี้ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนอันนี้คือเหมือนกับเป็นพลังจิตอะใน Super Robot อะมีอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องของการกดใช้พลังจิตแต่ว่า เกมนี้จะมีแค่ท่าเดียวนะครับไม่ได้มีหกท่าเหมือนภาคก่อนนะครับแล้วแน่นอนท่าไม้ตายก็จะมีเพียงท่าเดียวไม่ได้มีหลายท่าเหมือนภาคก่อนนะครับนี่คือที่เปลี่ยนแปลงไปหลักๆเลยเรื่องของการต่อสู้เปลี่ยนเยอะเลยนะฮะ จริงๆแทบจะเปลี่ยนเป็นคนละเกมได้เลยอ่ะไม่ต้องใช้คำว่า Super Robot War ก็ได้นะเอาจริงๆนะฮะ อ่ะอันนี้ ใช้ skill ได้แล้วนะครับไปกดเลยมันก็จะบอกอาณาเขตด้วยครับ Best Fire เรียบร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับไปหวันนะ เรียบร้อยครับไม่ได้ยากเลยเห็นไหมเออก็เล่นง่ายๆเดี๋ยวมีเล่นไปสักพักมีระบบ auto ให้ด้วย <laughs> สะดวกสบายนะครับแถมเกมนี้เล่นในพวกโปรแกรมช่วยเล่นได้นะ BlueStacks อะไรพวกนี้ก็เล่นได้นะฮะ ก็ ถ้า มีการดาวน์โหลดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในรอบหน้านะครับผมขออนุญาตตัดฉากไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาของเราเนาะก็จะใช้วิธีการตัดฉากเอากันละกันเอาละครับก็มาถึง battle ครั้งที่สองนะมีสอนเรื่องธาตุครับโจมตีจะชนะทางป้องกันป้องกันจะชนะทางปืนนะครับ shooter นั่นเองปืนจะชนะทางโจมตีนะฮะ อ่ะยังไงล่ะ เนี่ยจริงๆเราสามารถกดอย่างนี้ได้เลยนะครับตัวที่ยืนยิงไกลอ่ะก็ไม่ต้องลากไปก็แค่ไว้แถวหลังก็พอนะเดี๋ยวมันก็จะยิงเองนะอยู่ในระยะนะครับ ไปอันนี้มันคาเลนนี่หว่าเนี่ย ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้ดูนานผมก็จำไม่ได้ทุกตัวเนาะอันนี้เอวาเนาะเอวาศูนย์หนึ่งเอวากิเลียนนะบางคนเรียกอีวาก็ก็ไม่ผิดนะฮะก็ได้นะครับนี่ก็เกตเตอร์นะเกตเตอร์หนึ่งนะครับนี่ก็ รู้สึกกันดั้ม Mark ทูนะฮะ แล้วก็มีตัวอะไรอีก มันมาจากหลายเรื่องไงต้องทำใจนะก็ไอ้นี่กันดั้มเอ็กเชียนะอ่ะบอสครับ แล้วไงล่ะ อ่ะคาเลนนะเขาสั่งให้ใช้ท่าไม้ตายไป ตูม แล้วก็ คามิวไหมบาซูก้านะครับ Hyper Bazooka ไปอีกหนึ่งช็อต ชินจิฮะใช่ชื่อชินจิว่ะ <laughs> เออใช่ชื่อชินจินะฮะอ่า อ่านี่ เกตเตอร์หนึ่งนะครับ Getter Beam ปุ้ง อ่าชื่อเลียวมะนะถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะผมจำไม่ค่อยได้อันนี้เซซุนะเออ จำผิดพูดผิดขออภัยแล้วกันนะผมจำไม่ได้อะเซซุนะโคตรแรงเลยครับแต่โจมตีโดนแค่ข้างหน้านิดเดียวไงแต่ท่าแรงมากนะครับ เรียบร้อยครับ Battle Clear ก็จะมีการประมงประเมินเหมือนเกมอื่นแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะประเมินเหมือนกันหมดทุกด่านพูดง่ายๆคือเล่นให้ดีๆไม่มีใครตายแล้วก็ไม่มีตัวศัตรูมาหลุดมาฝั่งถึงยานแม่อะไรแบบนี้นะครับ เอาล่ะก็ตั้งชื่อนะฮะห้ามเกินสิบตัวอักษรนะครับ Shorty ผมก็ตั้งไปแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าตั้งได้อีกไหม อ่าได้นะครับเกมนี้ตั้งชื่อซ้ำได้นะครับแล้วก็เข้าสู่การดาวน์โหลด patch ซึ่งใครที่ไม่ได้เล่นตอนกลางคืนเนี่ย เหมือนกับคนญี่ปุ่นเขาหลับกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยเป็นไปอย่างเชื่องช้านะครับอย่างผมโหลดตรงเนี้ยคือ อ่าเวลาบ้านเราปาไปตีหนึ่งแล้วนะที่ญี่ปุ่นตีสามคงนอนหลับกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นเวลาเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เอาล่ะก็เข้าสู่เนื้อเรื่องนะนี่คือกันดั้ม original ของภาคนี้นะครับก็จะมีทุกภาคอะเนาะนี่น่าจะเป็นนางเอกนะโคตรสวยเลยนะฮะบลักกักนะครับผู้หญิงแทบจะบลักกักทุกคนเลยนะดูดิ <laughs> skip เลยแล้วกันนะขี้เกียจอ่านเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ก็เข้าสู่ช่วง prologue นะครับ episode หนึ่ง นี่คือกันดั้มอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนดูชื่ออะไรวะ อ่าไม่ใช่กันดั้มนะอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยวาลวาลวาลบลิกนะฮะอ่านผิดขออภัยนะเพราะว่าเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าอ่านอย่างนี้ถูกไหม อย่างเท่ครับอือหือฟันทีเดียวตายหมดอ่ะมีใครอีกใครอีกมามาเดี๋ยวเออ ซึมเรียบร้อยอย่างแรงในตัวโกงตะกี้มาลองใช้ดูดิ เวรกรรม โอ้โหยิงใครวะนะ จริงๆผมน่าจะกดดูก่อนนะ กดดูไม่ได้ด้วย เซ็งเลยมันกดดูไม่ได้อะ หรือว่าดูได้ตอนเลื่อนวะผมก็จำไม่ได้อ่ะเลเวล เอ่อเวลาการต่อสู้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทั้ง อี เอ็กซ์ พี ของเรานะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของกันดั้มทั้งหลายแหละใช้คำว่าหุ่นยนต์แล้วกันมันไม่ได้มีกันดั้มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้ rank หนึ่งไปขึ้นสองเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ Action Point เพิ่มมาสองนะ Cost ก็เอ่อ Cost คือระบบที่ล็อกไม่ให้เราใช้ตัวละครดีๆตั้งแต่แรกถูกไหมครับต้องเวลสูงขึ้น Cost ก็จะมากขึ้น คล้ายๆกับแต้มในการจัด deck อะไรอย่างเงี้ยนะเออก็เพิ่มขึ้นสามนะครับแล้วก็ Action Point นะหรือ Energy ของเกมนี้ก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ได้บอสโบลอดมาแม่ น่าจะได้ตัวเทพๆหน่อยนะตัวนี้แทบผมแทบจะไม่เอาลงเลยเวลาเล่น Super Robot ภาคอื่นๆนะ <laughs> ท่าคือโคตรเกรียนเลยอะแล้วก็แบบไม่ค่อยแรงอะไรทำนองนั้นนะแต่ไม่แน่นะเพราะผมเล่นแต่ภาคเก่าๆไงภาคใหม่ๆมันอาจจะเก่งไปก็ได้ อ่ะเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราก็ได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับคาเรนนะ ได้มาเพิ่มนะชื่อกัสกัสกัสโกนะกัสโก อ่าอ่านเอาเมื่อกี้เลยครับกัสโกกัสโลหรือกัสโลโกสักอย่างนั่นแหละ อ่ะไปด่านที่สองนะก็ มันก็ให้เลือกเพื่อนนะมีระบบเพื่อนนะครับแล้วก็สามารถจัดทีมตรงนี้ได้ด้วยนะจริงๆนะครับสามารถจัดทีมก่อนลงได้ซึ่งเกมนี้การจัดทีมค่อนข้างสบายมากๆเพราะว่ามีคำสั่ง automate มาโตเมเตนะฮะก็คือ คำสั่งที่จัดตี้ให้อัตโนมัตินั่นเองไม่ต้องมา หัวเสียเรื่องของการจัดตี้ต่อไปนะครับ แต่ยกเว้นว่าแบบเฮ้ยมันจัดมาแล้วแบบเฮ้ยมีหุ่นยนต์ที่ชอบอ่ะเออใครที่เล่น Super Robot จะมีอารมณ์แบบหุ่นยนต์ตัวนี้ชอบอยากจะปั้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมาเลือกเองนะครับ ไปดิลุยรออะไรอ่าสี่ตัวนะครับตอนนี้ ใช้สึกพลังจิตไปเลยไหมไปเลยนี่ ไม่รู้ใช้ทำไมครับศัตรูยังไม่มาเลยอ่า ไอ้มังกร เออเวลาเลื่อนเนี่ยก็เห็นน่าจะเห็น skill ป่ะ คนละตัวล็อกไปเออ มา เรียบร้อยเอาบอสโบลอดก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าทำเป็นเล่นไป เฮ้ยยิงดิคาเลนไม่ยิงอ๋อมันอยู่ไกลไปฮะ เราไปยิงมันตั้งแต่มันยังไม่ออกจาก map เลยไง ยิงดิ ยิงเรียบร้อยไหม ตายซะเถิด น่าจะจบแล้วล่ะครับ <laughs> ชิวๆนะฮะและอันนี้ก็ถามว่าจะ add เป็นเพื่อนไหมนะก็กดปุ่มเขียวไปก็คือ add เขาเป็นเพื่อนนะครับต้องรอให้เขารับก่อนนะ เออเนี่ยแหละการต่อสู้ก็ไม่ได้พิสดารอะไรเดี๋ยวมี auto นี่ยิ่งสบายอยู่เลยแต่ auto นี้มันจะโจมตีอย่างเดียวนะมันจะไม่ มันจะไม่ใช้ skill ให้นะครับอ่าด่านนี้เดี๋ยวจะได้เอ็กเชียมานะครับรู้สึกซีรีส์กันดั้มดับเบิลโอเราได้ทุกตัวเลยนะเออผมเล่นเล่นไปเดี๋ยวได้ครบอะแต่ว่าได้เป็น rank ที่ต่ำหน่อยนะไม่ได้ได้ rank สูงๆนะ rank สูงสุดเกมนี้ เอส เอส อาร์ นะครับในตอนเปิดเกมนะฮะ ลองเดี๋ยวไล่แล้วกัน เอส เอส อาร์ เอส อาร์ อาร์ ยู ซี แล้วก็ C นะครับก็เหมือนกับเกมกันดั้มหลายๆภาคนะครับในมือถือที่เป็นพวกการ์ดเกินไม่ต้องในมือถือที่อื่นด้วยที่เป็นการ์ดเกินเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่นี่เขาสอนเรื่องยานแม่แล้วอย่าให้ใครหลุดไปได้นะแล้วยานแม่มาถึงเนี่ยจะใช้ skill ฟุ๊บนี่แต่ละยานแม่ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแต่ผมก็ได้แค่ยานเดียวนะผมยังไม่ได้ยานอื่น เอ็กเชียมาเลย อ่าผ่านไปหนึ่ง wave ครับแต่รู้สึกจะมีสอง wave โอ้ ไปอุ้ย โดนไปพันสองครับ รู้สึกยานแม่จะฮิวได้อ๋อนี่นี่ลากตัวละครกลับไปครับกลับไปที่ยานแม่ครับให้ให้มันฟื้นเลือดนะฮะ เออ คล้ายๆ G Generation เลย ขึ้นต้องกลับขึ้นไปยานแม่นะครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้พูดถึงเกมมือถือนะเออไอ G Generation ที่แบบว่าเข้ายานแม่แล้วเลือดเพิ่มนั่นก็คือภาคในเครื่องพวกเครื่องเพลย์พวกอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับ wave สุดท้ายมา warning warning เจอบอสละใครล่ะมาเลยอ้าว แล้วไงล่ะ อ่านี่มีสายลุงมานะครับไม่รู้คืออะไรตีไปก่อนเลย ลุมเนี่ยครับใช้พลังจิตให้หมดนะ ถ้าไม้ตายใช้ได้ไหมยังไม่ได้นะจริงๆเลื่อนตัวละครตรงนี้ก็ได้หรือจะกดที่กันดั้มหรือหุ่นยนต์ได้เลยนะฮะก็จะมีการ เลือกตัวละครเพื่อใช้สกง skill หรือใช้พลังจิตนะครับ เป็นไงโอ้โหเล่นไม่ยากนะเล่นไม่ยากภาพก็สวยแล้วก็ได้หุ่นรบที่เราอยากได้นะมาอยู่ในจอมือถือของท่านแล้วนะ ผ่านหมดแล้วอ้าวไม่ได้คงไม่ได้เอ็กเชีย <laughs> ไม่ได้นะเอาได้แล้วได้แล้วเออ เซซึนะ เอฟ ซี เอ นะหรือเรียกว่าบักเซตนะครับ อ่า story เคลียร์เรียบร้อยโถแล้วก็เปิดบทที่หนึ่งครับ อ่าอันนี้ก็ อ่าบอกให้กับที่ My Page นะครับ คือเป็นหน้าจอแรก เออผมลืมบอกเกมนี้ผมจะรีวิวแค่ อ่าเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าจะให้รีวิวครบเนี่ย มันจะต้องเลเวลสิบอะ rank สิบอะซึ่งเก็บเวลยากมาก ผมเล่นมาวันหนึ่งเพิ่งเลเวลห้า เพราะนั้นถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมจะขอติดไปแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันระบบที่ยังไม่เปิดเนี่ย มันจะมีหลายระบบตอน rank ห้า rank แปดแล้วก็ rank สิบนะครับ ก็ขอติดไว้คลิปหน้า หรือไม่ถ้าเกิดว่าระบบมันน้อย มันก็แค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ผมจะทำข้อความแปะไว้ให้ก็แล้วกัน เอางี้แล้วกันเนาะ คือเราต้องใช้ความรวดเร็วในการรีวิวนะฮะ เพื่อนๆมาทักที่ No Name Gaming ที วี เลยก็เลยขอรีวิวก่อนนะครับ เอาล่ะ อ่ะ อันนี้ที่มันให้ไปทำเลยคือกาชาปองไปเปิดเลย ก็เกมนี้ใช้คริสตัลนะ แนะนำว่าให้เก็บสะสมแล้วมาเปิดแพ็กเกจสามสิบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี นี่เราเปิดตามใจชอบไปก่อน เอ้ย เปิดตามที่ระบบมันบอกก่อน ก็เดี๋ยวเราจะได้เปิดเองนะครับ อ่ะ สุ่มตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ อ่า สุ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักที่ผมเล่นผมไม่ได้คนเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกผมจะได้เวอร์ชิลมาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่า แล้วอันนี้มันสอนต่อครับเรื่องของ unit อ่า unit ก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปเลยก็คือจะเป็นการจัดตี้นะครับ อัปเกรดนะครับ และนี้ถ้าเดาไม่ผิด ยังยังเล่นไม่ถึงอ่ะ ขอเดาไปก่อนว่าเป็นการอัปเกรดดาวอะไรแบบนั้น อัปเกรดความ rare ขายแล้วก็ดูรายละเอียดของกันดั้มหรือหุ่นยนต์นั่นเองนะ ไปจัดทีมกันดีกว่า ก็จัดก็ตรงไปตรงมากดที่ช่องว่างก็เลือกกันดั้มหรือหุ่นยนต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทันทีนะแล้วก็กดปุ่มตกลงด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ save ให้ถ้าไม่ไม่ยอมกดนะฮะ อ่ะไปกลับไปที่ My Room ต่อ มันให้ทำอะไรทำไปก่อน อ่านี้เป็นระบบ Achievement นะฮะ ก็คือแต่ละวันก็จะมี mission นะครับ ก็เราผ่านด่าน ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะปลดล็อกนะครับ ก็จะได้ของเขิงมาต่างต่างๆมากมายนะฮะ แล้วก็อันนี้ไอที่บอกว่า rank ห้าเปิดเนี่ย อันนี้เฉลยเลยคือ Daily Mission ครับ ภารกิจประจำวันนะฮะ อันนี้เรารับของมาก่อน อ่า อันนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ยเอ่อ mission เนี่ย เราสามารถกดดูแล้วกดคำสั่งเนี่ยเพื่อให้มันไปสถานที่ที่ที่เกี่ยวข้องได้เลยนะฮะ อ่า อันนี้มันก็พามาที่ dungeon นะครับ อ่ะ ก็น่าจะจบช่วงการสอนแล้ว เอาละครับ ก็มันสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูไล่กันเลยดีกว่า อันไหนไม่รู้จะบอกไม่รู้ตรงๆนะครับ ฝั่งซ้ายที่เห็นนี้เลยก็คือจะเป็นข่าวสารของเกมทั้งหลายแหล่ มีอีเวนต์อะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ที่แหลมๆมาอันนี้คือแค่บอกเฉยๆว่านักบินของเราเนี่ย ไอหุ่นยนต์กันดั้มหรือหุ่นยนต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราขึ้นกี่คน นะก็จะเดี๋ยวตัวละครหลักเราก็จะมีสองคนใช่ไหมเดี๋ยวเลื่อนไปดูตัวอื่นดิอ่าถ้าไม่มีก็คือไอเนี่ยครับคนเดียวเท่านั้นเอง นะครับช่วงนี้ก็เป็นเลเวลชื่อ Energy อี เอ็กซ์ พี อะไรคงไม่ต้องอธิบายมากนะฮะแล้วก็มีเมนูอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ เมนูก็อ่าเดี๋ยว skip ก่อน อ๋อโอ้โหเยอะแยะเลยว่ะไอที่สำคัญจริงๆจะเป็นอันนี้ครับซ้ายล่างคือการย้ายเครื่องนะครับ อ่ะก็คือสำหรับคนที่จะย้าย ไอ ดี นะฮะให้มาสร้างรหัสที่นี่นะครับ อ่ามันจะมีรหัสให้เราอยู่แล้วนะครับเราแค่ใส่ password นะครับ ระหว่างหกถึงสิบสองตัวอักษรเท่านั้นนะฮะใส่ให้เท่ากันนะครับแล้วกดตกลง เป็นการสร้างรหัสนะครับ ถามว่าใส่ที่ไหนอ่าย้อนกลับไปที่ต้นคลิป มุมขวาล่างนะก่อนจะเข้าสู่เกมนะให้ใส่ที่นั่นนะครับแล้วก็การสร้างรหัสจะมีอายุด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะฮะพูดง่ายๆคือจะย้ายแล้วค่อยสร้างเอางั้นดีกว่านะครับส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งคืออันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูลมาเก็บไว้ในเครื่องทีเดียวให้เสร็จเวลาเราไปเล่นนอกบ้านเนี่ยต่อใช้ สามจี สี่จี อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่เปลืองทรัพยากรมากนักนะครับ อ่าที่เหลือก็ บางอันผมไม่รู้นะอันนี้เป็นรายละเอียดของ scenario นะครับคือเนื้อเรื่องนั่นเองสามารถเข้ามาอ่านย้อนหลังได้นะครับใครไม่รู้ญี่ปุ่นก็ไม่ต้องมาดูหรอกอันนี้ไม่รู้ครับกดดูเลย เห็นมันเปิดเว็บนะฮะ เอ่อน่าจะเป็นวิกิ เอ่อของแต่ละซีรีส์อย่างเงี้ยมาชินก้านะเกนมาชินก้า ยู เอฟ โอ Robot Grandizer อะไรเงี้ยคือจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวข้องอ่ะก็เนี่ยมีเต็มเลยน่าจะเป็นพวกสารานุกรมนะฮะ Information นะฮะก็เป็นพวกเกี่ยวกับ อ่า information แหละนะสารสนเทศข่าวทรงข่าวสารนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผู้พัฒนาทั้งหลายแหละนะครับเช่น ข่าวสารนะฮะข้อตกลงการเล่นเกมเว็บไซต์หลักของเขาเครดิตอะไรอย่างงี้นะไม่ต้องเข้ามาหรอก ย้อนกลับก่อน เอ่อ help นะระบบสอนการเล่นนะครับแล้วก็อันนี้แจ้งปัญหาเวลามีปัญหาอะไรนะแจ้งผ่านระบบตรงนี้ได้นะครับต่อมานี่คือเรื่องของปรับเสียงครับก็เอ่อมีเสียงแล้วก็มี push notification ด้วยก็คือเรื่องของการเอ่อ ระบบแจ้งเตือนนั่นเองนะระบบแจ้งเตือนว่าเอ่อ เวลา action point เต็มอะไรเงี้ยให้มันแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์ไหมอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่มันจะปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ดีแล้วล่ะถ้ามันเปิดไว้อะเปลืองแบต <laughs> อ่ะต่อมานี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นชื่ออ่ะเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนได้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของคริสตัลนะก็ไม่ต้องมาดูหรอกอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้คือสรุปว่าเรามีอะไรบ้างทั้งหมดนะครับ อ่า ก็จะมีเรื่องของสกุลเงินนู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็มีแบบ S chip ด้วยแล้วก็ไอ้พวกนี้คือผมยังไม่รู้เลยคืออะไรนะแต่มันเอาไว้เอ่อไปแลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่านี่คือเมนูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาอ่านี่เป็นจดหมายนะครับก็สามารถที่จะกดรับทั้งหมดได้เลยตรงนี้นะไม่มีประเด็นอะไรนะกับกดได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น achievement ซึ่งมันพาไปแล้วเนาะ อ่าเมนูด้านล่างบ้างเรียงเลยอันนี้ระบบเพื่อนนะก็จะมี อันแรกเป็นเป็นเพื่อนนะที่เรามีแต่ตอนนี้ไม่มีครับ ฝั่งขวาอันนี้รู้สึกจะเป็นเพื่อนที่แบบ add มา add ไปอะไรตัวน้องเนี้ย นะแล้วก็สามารถที่จะดูจาก ไอ ดี ได้ไหมเดี๋ยวลองดูดิ คือมันทำเมนูงงๆอ่ะฝั่งขวาเนี่ยอ่ะอันเนี้ยหาหาเพื่อนจาก ไอ ดี ก็ใส่ตรงเนี้ยเอออันนี้คือ ไอ ดี ของเรานะครับ ไอ ดี ของเพื่อนก็ใส่ที่นี่เลย อ่าก็สามารถที่จะ add หากันได้แต่จริงๆไม่ต้องมานั่ง add อะไรตรงนี้หรอกเวลาจะเล่นมันก็มันก็ให้ add เพื่อนอยู่แล้วถูกไหมมันขึ้นอยู่กับว่าอีกฝั่งจะรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้ M Trader นะครับเลเวลแปดยังไม่เปิดนะฮะก็ไอที่ผมบอกไอที่เป็นผลึกอะ ผลึกสี่อันข้างล่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ยังไว้ทำอะไรยังไม่รู้นะฮะก็ถ้าจะเดาก็คงเดาได้แค่สองอย่างนะครับ Trader แปลว่าแลกเปลี่ยนนะฮะแลกเปลี่ยนอะไรก็ไปว่ากันที่เลเวลแปดนะครับ shop ร้านค้าอ่ามาดูเลยมีอะไรบ้าง อ๋อเป็นช่องเพิ่มนะครับ เก็บตัวละคร ช่องเพิ่มเก็บอุปกรณ์มีเรื่องอุปกรณ์ด้วยนะครับ parts นะครับที่เอาไว้ติดตั้งให้กับเหล่าหุ่นยนต์ของเรา ซึ่งผมยังไม่มีเลยสักอันเดียวนะฮะ แล้วก็พวก action point นะก็จะมาเป็นแบบเอ่อ potion เลยนะ <laughs> กดกินเลยนะครับ อะไรแบบนั้น ต่อมากาชาปองอ่ะก็จะแบ่งมัดสัดส่วนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อกี้มันพามาแล้วให้เราเปิดอันแรกใช่ไหมอันตัวนี้นะครับ อ่าก็เปิดครั้งแรกสามเพชรนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจนะครับ เปิดสิบเพชรการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบ อ่าซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่า อ่าให้เก็บเพชรแล้วเปิดทีเดียวดีกว่าดีกว่านะครับ มันก็จะมีอ่าอีกอันนึงคือ base อ่า base กาชาปองนะครับ คือผมแยกไม่ออกอะ <laughs> ว่ามันต่างกันยังไง คืออันนี้เหมือนกับ ถ้าให้เดานะ อันนี้เหมือนกับเป็น rare กาชาปองทั่วไป แต่อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับเอ่อ เรียกว่าอะไรดีวะ จะเรียกว่าอีเวนต์ก็ไม่ใช่ เพราะอีเวนต์กาชาปองอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นว่าช่างมันแล้วกัน เวลาจะเปิดดูแล้วกันว่ามีโอกาสได้ตัวไหน กดที่ pick up ตัวนี้ได้นะ จะมีบอกว่าสุ่มได้ตัวอะไรบ้าง และอันนี้คือ friend กาชาปองนะฮะ ก็ได้ friend point ทั้งหลายแหล่ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อนไปลง dungeon เพื่อนชวนเราไปลง dungeon หรือแม้กระทั่ง ได้จาก quest อะไรอย่างนี้มาเปิดที่นี่นะครับ เปิดเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร เปิดไปสี่ตัวนะครับ skip ได้เลย skip ไปเลยขี้เกียจดูนะฮะ เดี๋ยวมันจะสรุปให้ฟัง อ่าได้อ่าโบอ่านอ่านว่าอะไรไม่รู้โบแฟงเหรอ อ่าโทโดนะได้โทโดมานะครับ แต่ว่ายังยังไม่ใช่ตัวสีดำเนาะไอ้ The Boss Warlord นี่ยังได้ซ้ำอีก <laughs> อันนี้คือคาชาปองนะครับ แล้วด้านบนยังมีอีก ก็จะมีอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นชิปนะครับ ก็ชิปเนี่ยตัวเนี้ยแหละ S chip กับ E chip เนี่ย ชิปตัวเนี้ยคือได้จากการผ่านภารกิจเอาส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะ ได้จากการผ่านภารกิจแบบสมบูรณ์แบบคือได้สามดาวนะครับ ก็จะได้ S chip มาซึ่งเอามาแลกได้นะครับ สนทนามาจินก้า Z rank เอส เอส อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยอันนะครับ ผ่านกันกระจุยกระจาย <laughs> แล้วก็มี item item ให้แลกด้วยนะ แนะนำว่าไม่ต้องมาเล่นหรอก อ่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาหรอก เอาหุ่นยนต์เอา พวกกันดั้มดีกว่านะฮะ แล้วก็จะมีแบบอีเวนต์ด้วยนะ ซึ่งช่วงแรกๆนี่ยังไม่มีหรอก ก็ต้องตามอีเวนต์ใหม่ก็จะมี event unit ด้วย แล้วก็ event item ด้วย ต่างกับไอ้พวกนี้ยังไง ก็คือมันจะมาตามช่วงเวลานั่นแหละ เอ่อต่อมา มีอะไรอีกนะกาชาปองไปแล้วนะ แล้วก็ unit นะเมื่อกี้ก็มันสอนเรื่องของการจัดตี้ไปแบบ manual ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้การจัดตี้แบบ auto นะฮะ เกมนี้เราตั้งตี้ได้เจ็ดตัวละครนะครับ สี่ตัวแรกเป็น main หลัก สองตัวเป็น sub นะครับ ก็คือเป็นตัวสำรองนั่นเองนะ สุดท้ายก็จะเป็นยันแม่นะครับ สามารถจัดตี้ได้อย่างรวดเร็วโดยกดปุ่มนี้ครับ โอมากาเสะนะฮะ ปั๊บ มันก็จะจัดให้เลย อย่างดีที่สุดให้เรานะครับ อ่า ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยนเองครับ <laughs> เอาล่ะกดตกลงนะอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ save ให้เนี่ยแหละการจัดตี้หนึ่งนะครับ ต่อมาการอัปเกรดนะฮะก็เกมนี้จะเหมือนเกมอื่นตรงที่เราก็สามารถที่จะ เอาเดี๋ยวนะ คือบางทีมันมองยากไงเราอยากดูว่าตัวละครไหนเรา rare ที่สุดใช่ไหมมันมาสามารถเลือกตรงนี้ได้ แล้วก็มันจะมีสามารถที่จะเรียงได้โคตรหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นได้มาก่อนหลัง cost นะครับมากน้อยความ rare อะถ้าผมจะดูความ rare เป็นหลักผมก็เลือกที่หมวดนี้ครับ นี่นะมันจะเรียงตาม rare จากมากไปน้อย ถ้าเลือกอันนี้ก็จะน้อยไงเลือกอันนี้คือมากนะครับนี่คือเรียงตามเลเวลแล้วก็จะมีต่างๆนะครับเรียงตามโจมตีป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ไม่จริงๆคือเลเวลกับ rarity เนี่ยสำคัญสุดนะฮะ อ่ะพอเราเรียงเสร็จใช่ไหมนี่เลย กดตัวละครเลยครับ แล้วก็เลือก unit ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ จริงๆมันมีคำสั่งเลือกอัตโนมัติด้วยนี่นะโอมากาเสะมันก็จะเลือกให้อัตโนมัติเลยนะครับแต่เราจะเลือกแบบ manual เองก็ได้นี่ เห็นไหมเออแล้วอันนี้คือเป็นผลึก อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งมันจะบอกธาตุอยู่ ถ้าเราให้ธาตุนั้นกินมันก็จะบวกโบนัสหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูนะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่รู้ก็ลองครับตรงๆ เอ่อ อ่าใช่เลยนะครับ ใช่ป่าวะ อ่าใช่นะครับ ก็คืออันนี้คือคนละสายจะได้เก้าพันนะฮะ เดี๋ยวดูสายเดียวกันก่อน เมื่อกี้ได้หมื่นกว่าเลยนะ เดี๋ยวดูสายเดียวกันนะครับ อ่า มากกว่านั้นพันเดียว ก็โอเคอ่ะยังดีกว่าไม่มีอะไรนะ อ่ะ กินไปเลยบอสโบลอดก็กิน กินให้หมด เลเวลเด้งไปหกเลยครับ ไป โชะ เลเวลก็ได้จากการผสมแบบนี้แหละครับ การผสมนี้จะมีโอกาสทำให้ skill ของเราเนี่ย level up ขึ้นด้วยนะ เออ จะบอกให้ คือเงื่อนไขผมไม่รู้แหละว่าจะ up ยังไง แต่คือมันมีโอกาสเพิ่มก็นั่นแหละ มันมีโอกาสเพิ่ม skill ด้วยนะฮะ ส่วนนี้ยังไม่เปิดเวลสิบนะฮะ อันนี้ขายแล้วนี่ก็ดูรายละเอียดนะฮะ ก็เหมือนจะพูดไปแล้วยังไงก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการลุย dungeon นั่นเอง ซึ่งก็จะมีค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะครับ อันแรกคือเป็น story นะ ก็คือตามเนื้อเรื่องไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนสองอันนี้เออผมดันจำไม่ได้ว่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นเอ่อ quest ของหุ่นยนต์น่ะ เออ คือแต่ละหุ่นยนต์ที่เรามีมันจะมี quest ประจำของตัวเอง ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ครับว่าหุ่นยนต์เราที่จะลงเนี่ยต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเข้าไปลุยเนื้อเรื่องได้ อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นนะครับ จำไม่ได้อะเอาไว้ติดไว้คลิปหน้าแล้วกัน อีกอันหนึ่งจำไม่ได้ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยอีเวนต์นะฮะก็จะเป็นเรื่องของอีเวนต์ตรงๆ เป็นพวกกิจกรรมเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะยังเป็นช่วงของเอ่อ อะไรเนี่ยเป็นเป็นสู้และได้ผลึก อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งเป็นของ Type Attacker นะครับ ก็จะมีความยากสามอันให้ให้เลือกนะฮะ เนี่ยแหละคือจะเป็นอีเวนต์นะครับ ก็เดี๋ยวลุย story กันหน่อยนี่ เวลาจะลุย dungeon ก็ดูรายละเอียดนิดนึงนะ มันจะมีบอกนะครับว่า เอ่อเราหาของครบหรือยังมันจะมีทั้งหมดสี่ สี่รูอ่ะทั้งทั้งทั้งหมดเลยทุกด่านเลยนะหาครบก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ส่วนนี้คือ rank ที่เราผ่านนั่นเองนะเมื่อกี้ผมแอบเล่นมาแล้วว่า rank เนี่ยผ่านคือจะ rank ที่เท่าไหร่นะครับและอันนี้ก็คือเอ่อเป็นรางวัลที่เราผ่านครั้งแรกอาจจะได้นะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับเนี่ยนะผ่านครั้งแรกจะได้อะไรนะฮะแล้วก็ทำยังไงให้ได้ rank S ซึ่งซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็เหมือนกัน <laughs> ทุกด่านอ่ะเหมือนกันหมดเลยเออเหมือนกันหมดเลยนะก็เพื่อง่ายคือเล่นดีๆอย่ามีใครตายอย่าอะไรนั่นอ่ะประมาณนั้นแหละนะแล้วก็มี drop com drop อะไรเนี่ย drop con dot com นะฮะคือไม่รู้คืออะไรคือมีโอกาสได้ละมั้งเออมีโอกาสได้ละมั้ง เออไป ลุยอีกสักด่านนะฮะเดี๋ยวดูว่าเอ่อรอบนี้จะได้อะไรนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชวนเพื่อน ยู ซี มาไม่เป็นไร ตัวที่เราชวนมาเป็นของเพื่อนนะไฮยาคุชิกินะฮะก็ รู้สึกว่าชาจะเป็นคนขับเนาะก็ชาตอนนั้นปลอมชื่อเป็นควอโทรนะ เออ เอาละโหลดเสร็จสักทีนะร้อยเปอร์เซ็นต์ดูซิว่าด่านนี้เนื้อเรื่องจะเป็นของใครคือคือเวลาก่อนเราจะลง dungeon นะมันจะมีแบบเนี่ยเนื้อเรื่องเห็นไหมของใครอะไรยังไงก็อ่านได้นะตอนนี้คือ original มาเจอกับ Lock on Star Toad นะครับ อ่ะก็มีระบบ auto ด้วยนะก็เร่งความเร็วเราก็ปล่อยเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยเลยครับก็ส่วนใหญ่จะได้สามดาวแหละยกเว้นว่าเรากากจริงๆ อ่าแบบมีตัวตายอะไรอย่างเงี้ยศัตรูหลุดมาถึงยานแม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไม่ได้สามดาวก็อาจจะต้องไปบังคับเองนะฮะอาจจะต้องไปบังคับเอง นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้มาจากเรื่องอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ หรืออาจจะเป็นของ original ภาคนี้นะครับ ดูเดี๋ยวเวลาลุมกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยสะใจครับฟุฟัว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  เรียบร้อยไหมยังอีกครับยังมีอีกครับ เรียบร้อยยืนนิ่งๆอย่างนี้ใช่เลย ผ่านแล้วครับก็น่าจะได้ rank S อ่าก็ได้ S chip มานะครับสะสมให้ครบหนึ่งร้อยนะสำหรับมาจินก้า rank เอส เอส อาร์ นะครับ <laughs> ห้าสิบสำหรับตัวละครหลักเนาะ อ่า rank rank อะไรนะ rank rank รู้สึกจะ เอส อาร์ ธรรมดา อ่าเลเวลขึ้นไปเวลสามแล้วครับก็ cost เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกสามนะครับและ Action Point ก็เต็มนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับคือการละเล่นนะครับก็เมนูเบื้องต้นทั้งหมดของเกมนี้นะครับซึ่งขอติดไว้อยู่ อ่อผมติดไว้อยู่สองอันเนาะก็จะมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เอ่อถ้าเหมือนที่เหมือนที่ผมพูดนะถ้าถ้าเนื้อหามันมากพอที่จะทำอีกคลิปหนึ่งผมก็จะทำอีกคลิปแล้วจะรีวิวส่วนที่เหลือคือสองอันนี้นะครับแล้วก็เอ่อนี่ M Trader นะครับแล้วก็ตรงเลเวลสิบคือเรื่องของการที่ผมเดาว่านะการวิวัฒนาการแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ ถ้าเกิดข้อมูลที่จะทำมีเยอะมากจะทำมาอีกคลิปครับแต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยผมจะเอาข้อความแปะไว้นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลนะฮะที่ลึกหรือมีกลุ่มมีอะไรเนี่ยก็มาแชร์ประชาสัมพันธ์กันได้นะผมจะรีวิวแค่เบื้องต้นเท่านั้นตามสไตล์ของทางเรานะฮะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆเห็นว่าเกมนี้มันเล่นแนวไหนนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ญี่ปุ่นเลยก็น่าจะพอรู้แล้วว่าเมนูไหนไว้ทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอเตอร์อ่ะขอไม่ขอตาขอตัวนะฮะขอตัวลาไปก่อนกับเกม Super Robot Wars X-Ω Omega ครับมีโอกาสไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปครับ